เส้นอาทิตย์ที่อยู่ใต้นิ้วนาง ถ้ามีเส้นตัดเส้นขวาง นั่นหมายความว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือชื่อเสียงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกโกง หรือมีคดีความฟ้องร้อง ให้ต้องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียง ให้ระมัดระวังค่ะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องให้ใครยืมเงิน เพราะมีเกณฑ์ว่ายืมไปแล้วก็ทวงคืนยากหรือไม่ได้คืน หรือซ้ำร้ายอาจจะต้องมีคดีความฟ้องร้อง ให้ต้องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียง เหมือนกับเจ้าของลายมือนี้นะคะ ที่รีวิวหลังการทำนายให้อาจารย์ว่าลายมือนี้เจ้าของเคยถูกโกงเงินไปหลายแสน แล้วก็หลายคนด้วยค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในมือซ้ายหรือมือขวา ถ้าเส้นอาทิตย์ของใครมีเส้นตัดเส้นขวาง ต้องระมัดระวังอย่าไว้วางใจใคร เรื่องเงินเงินทองทองค่ะ